โยกับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ Mr.Normal แล้ววันนี้จะ มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับของ op123.ddns.net ก็ port ก็ 192 นะครับผมจะทิ้งได้นี้นะครับ ก็มา เล่นกันได้เลยเซิร์ฟนี้กันนะครับ ก็รับรองตั้งแต่ 1.10 ถึง 1.5 นะครับ IP หรือ port จะมีทิ้งไว้ได้ ล่างคลิปนะครับ ก็จะมีวันนี้ไว้เลย ก็เข้าไปดูในเซิร์ฟกันเลย
อันนี้รู้สึกจะเป็นไอ้
ผมจะตัดตอนที่ ครับก็
สับปะรดก็มาเฟือง
แป๊บหนึ่งเดียวมานะครับ
คณะไอ้
อ่ะเปิดแหลกแล้วแหลก
สี่พี่น้องอะนะ
แหลกแหลกแหลกว้าย
ไอ้นั่นน่ะมันก็ใส่ชุดนี้ไอ้ห่านี่ไอ้หลังมันมาอัดเนี้ยใส่สามเลย
นะครับ กินอาหารกัน
จากรถอื่นเล่นหน้าโรงนะ
นี่มีเสียงรบกวนไปนิดนึงก็
หน้าโรงก็ใส่ชุดนี้นะแล้วก็
ขออภัยไปด้วยนะ
ชุดเนี้ย
มีเสียงก็
แล้วอื่นมันไม่รู้ออก
ขออภัยจริงๆนะครับ
คนอื่นมันรู้ออกเลย
อันนี้ก็จะเป็นรับของฟรีนะครับของฟรีก็จะอยู่กับผมด้วยนะครับ ในตัวอะไร quest ว่าไปทำ quest นะครับผม อันนี้ก็กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่จะเปิดอ่านนะครับ PVP PVP ชิงวิทภพนะครับ นี่มีเขตนะครับ มีโรงเรียนผม นี่
มันเหนียวไม่ดี
หาของรีโลกทุกวัน
มันเหมือนไอ้เนี่ยยุบเอง
ทุก3 วัน ออนเซต ออกห้องน้ำ
ยายเข้ามามันจะผสมผ่า
ห้องอาบน้ำว้าวห้องน้ำ
มาจากไหน
นะครับเสียงรบกวน กราบเลยครับกราบเลยขออภัย ขออภัยด้วยนะครับ กราบเลยจริงๆนะครับ รับยาอุปกรณ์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 นะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับ
ทำไมต้องเอาน้ำ
เป็นเซิร์ฟที่ดี
มันจะเหนียว
ใครวะบอกแอดมิน
เนี่ยมันเหนียว
นะครับ เสียงรบกวน
เพราะว่าผมมาไม่รู้ว่าหนึ่งเนี่ยหา
รบกวนเยอะไปหน่อยนะครับ
เนื้อดำเนี่ยมัน
อ่ะก็มาดูอีกอย่างหนึ่ง
ดำปีแล้วมันก็เห็นไหมล่ะ คนมาใหม่ว่าจะเห็นคนเห็นละด่าง
กันเลย นะ ครับ มา อันนี้ก็
หา ไหน
สักหนึ่งรอบ
เดี๋ยวก่อนรูป
ดูซิฝีมือจะสู้สกายได้ไหมครับ
รูปเดี๋ยวหาเล่นน่ะคังคกเนี่ย
นะครับฝีมือน่าจะสู้พี่สกายไม่ได้ก็ โอ้ นั่นไง นะครับสู้พี่สกายไม่ได้จริงๆด้วย อ่ะ เฮ้ยเป็นไรวะ
ได้ เต่าทำไม
เฮ้ย เฮ้ย ต้อง ทุบสักหน่อย เฮ้ย
เล่นไม่เล่นไปแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ อ๋อกูรู้แล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก
ให้เหรอ
ข้างล่างนะครับก็จะเป็นที่ทิ้งนะครับ แต่กูขอไม่ทิ้งนะครับ มา ดู shop เหลืออะไรเนี่ย โอ้ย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  นะครับ อะไร
กันนู่นเลย
ค่าเสียเพียง100ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเสียตังค์ ฟรีนะครับ ถ้าอยากเล่นคลิปนี้ก็ดูในคลิปเลยขี้เกียจเขียน IP นะครับ เราไม่อยากมีอะไรมาก นะครับถ้าอยากที่เขียน จ่ายมาก่อนนะครับ20ถึงจะเขียน อ่ะ quest ว่าไปทำ quest นะครับ ก็ขี้เกียจว่าเป็น ทุยควาย ว่าไม่ได้สัตว์ นะครับ สำหรับนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครอยากเล่นก็ IP ในคลิปเลยนะครับ แล้วจะมีเซิร์ฟแนะนำอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ อย่าลืมเล่นในเซิร์ฟแนะนำด้วย นะ ขอรับ ผม มา ช่องแอดมินอีก นะครับ ช่องของแอดมินที่ผม อันนี้เซิร์ฟไปเมื่อกี้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามได้ แล้วก็นี่นะครับ
แค่ร้านนี้
6 ตุลาคม 2017 ผมเชื่อ นะครับ ตามด้วยเล่นเซิร์ฟของด้วยนะครับ ไปสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ไลค์คลิปนี้ด้วย สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดช่องนี้ด้วยนะครับกดช่องนี้ MRNOR L นะครับ นี่กดช่องนี้ด้วยกดช่องนี้ด้วย นี่นะครับกดช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นวันที่ในหลวงนะครับ เกิด ถวายพระเพลิงแล้วเนาะก็ให้ ระลึกถึงพระคุณท่านนะครับผมก็ นี่ครับแบนเนอร์ขอบคุณค่าของพระบาทที่ชาติไปผมรักในหลวงนะครับ นี่นะ ไป ไปครับ กดลาออกจากคลิปไป ละ